สวัสดีครับพี่น้องสายันต์เดอะไทยบ้านครับ นี่เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ มันก็จะพา สาวเพชรไปงานแต่งงานของลูกชายหมู่ อยู่ในเมืองนะครับ ตอนนี้กำลังจะเตรียมตัวออกบ้านเพราะว่า งาน สังสรรค์สมรสฉลองสมรส ที่เริ่มประมาณห้าโมงนะครับตอนนี้ก็สี่โมงกว่าเราออกเบิ่ง นางเอกผมก็เห็นนะบ่ครับเนี่ยสวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะแม่ไข่หวานสวยจัง
นางเอกผมก็เลิกแต่งตัวกับพี่น้อง
ถ้าลูกแม่ก็จะให้ ให้ขึ้นฟังหน่อยลูก
ขึ้นรีบก่อนครับ อืม อันนี้บรรยากาศภายใน
ให้เขาขาย
ทางเข้างานแต่งนะครับ
เจ้าบ่าวขายให้แป๊บนึง
ไม่ได้ประกอบตรงนี้อยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
นี่ไง
ไม่เป็นไร ตอนนี้ก็มาถึงในงานแล้วนะครับ ในโต๊ะ
มีน้ำส้มไหมลูก ป้าน้ำส้มวันนี้เอาเบียร์
ได้นั่งโต๊ะเรียบร้อยแล้ว <laughs> นี่เจอเพื่อนกัน
ขนาดเท่าไหร่ บางๆนะลูก
ใส่เสื้อผิดคนเดียวนะครับขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อใส่เสื้อผิดอยู่คนเดียว
ให้หรอก
ใส่
ให้แล้วแต่เขาไม่ยอม
ใส่ผิดรถ อันนี้เพื่อน เพื่อนเจ้าสาวใช่ไหม
ท่านไปชมมา
ตอนนี้เพื่อนเจ้าสาวกำลังกำลังตั้งแถวนะครับ
มาหลายงานนะครับในการ ไปมาหลายงานจะเห็นรูปแบบการเปิดตัวที่แตกต่างกันไปแต่ว่าเองให้กับ ที่เรื่องได้วันไหนกัน นี้ พิธีมงคลสมรสในวันนี้ใช้เวลาไม่นานก็จบครับแต่ที่สำคัญ คือที่ทุกท่านจะร่วมสร้างบรรยากาศเพื่อที่จะให้ภาพนี้อยู่ในการเป็นของ เขาทั้งคู่และช่วงนี้น่าจะพร้อมแล้วนะครับ ขอเสียงปรบมือเป็นต้อนรับคู่บ่าวสาวครับ
ตอนนี้ เจ้าบ่าวเจ้าสาวกำลังเดินเข้าสู่บริเวณพิธีนะครับ ตอนนี้ใส่เสียงหรือว่าเปิดเสียงบ่ได้เลยนะครับได้เสียงในงานครับเพราะว่า มีเสียงเพลงคลอเบาๆเพลงคลอเบาๆนะครับแต่เป็นเพลงที่ติดลิขสิทธิ์นะครับ ที่ตัดต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วล่องลงลงไปแล้วขึ้นว่าลิขสิทธิ์ก็เลยลบออกจาก YouTube ใหม่ครับเพื่อมา ลบแล้วก็ตัดใหม่นะครับตอนนี้ก็อาจจะเป็นเสียงบรรยายของสายัณห์ไทยบ้านไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้คือ คู่บ่าวสาวนะครับ ฝ่ายชายเนี่ยก็จะเป็นลูกชายของหมู่กันของเสี่ยวกันนะครับ ฝ่ายหญิงก็จะเป็นลูกหลาน ของคนรู้จักกันนะครับก็เลยเป็นญาติ ผมเลยกลายเป็นญาติทั้งสองฝ่ายเลยนะครับวันนี้กลับมาร่วมงานแสดงความยินดี งานมงคลสมรสของ ลูกของเพื่อนนะครับ กับซ้ำลูกชายนะครับ ฝากพี่น้องชมบรรยากาศเลยนะครับแต่อาจจะไม่มีเสียงอย่างเนี้ยเพราะว่ามีเสียงเพลงที่มันคลอเบาๆนะครับ มันติดติดลิขสิทธิ์ครับพี่น้อง นี่ก็พวกบรรดาเพื่อน สาวๆเพื่อนๆกัน มาร่วมงานแล้วมาเป็นซุ้มดอกไม้ให้ครับสวยงามครับ
ทั้งสองคนนี้คงจะได้เจอกันบนโลกใบนี้อย่างแน่นอนครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่ายครับเรียนเชิญบนเวทีครับ เชิญคุณแม่ทัศนีป้องปิดครับคุณพ่อร้อยเอกคมสารคุณแม่ปิยาจับรถกล้องครับ คุณแม่ไปทางนะครับแม่อย่าเพิ่งหลงพูดครับแม่ไปทางนะครับ แม่ข้อมูลผิดครับ แม่แม่แม่ทำให้ครับ ท่านจะได้ ของมาลัยสดครับ ขอพยานท่านครับลองบอกครับ พนมมือครับพนมมือพนมมือพนมมือมาลัยรักษาคำว่ารักยิ่ง มอบให้คู่ชายหญิงวันนี้นั้น คล้องที่คอหมายถึงตรึงสัมพันธ์แด่คู่ฝันคู่ชื่อให้ยืนยง และลำดับนี้ท่านจะได้กล่าวอวยพรครับ
เรียนท่านพลโทวีวงศ์เกษม ท่านนายกเทศมนตรีตำบลหนองไผ่ล้อม ท่านผู้มีเกียรติ ตั้งแต่ตอนที่อยู่กองพันทหารที่สองกองพันทหารที่สามนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็เจอเด็กนะครับพ่อเจ้าบ่าว สำหรับตัวเจ้าบ่าว ผมก็เห็นเขาตั้งแต่เด็กนะครับ ตั้งแต่เด็ก เนี่ยคุณเคยทั้งสองครอบครัวเป็นอย่างนี้นะครับ ตามที่ท่านทราบประวัติทั้งคู่นะครับผมก็ได้อย่าง ยั่งยืนมั่นคงนะครับ ซึ่งมีความมั่นใจโดยเฉพาะเป็นครอบครัวทหารซึ่งครอบครัวที่มีความมั่นคง ก็ในโอกาสอันเป็นมงคลนี้นะครับผมก็ขอหน้าที่เป็นหลัก ในสากลโลกได้โปรดประทานให้ นะครับคู่บ่าวสาว ประสบแต่ความสุขความเจริญมีชีวิตคู่ที่มั่นคงยั่งยืนตลอดไปครับและในโอกาสตรงนี้ ผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้เกียรติทุกท่านนะครับได้กรุณา ยืนเพื่อดื่มน้ำมนต์ให้กับคู่บ่าวสาว
เชิญครับเกียรติครับพร้อมเครื่องดื่มในรถครับ
ครับ ก็ ครับขอให้ ผู้บ่าวสาว จงมีชีวิตรักที่มั่นคงยืนยาวประสบความสุขตลอดไปครับใช่ ใช่ ใช่ ขอบคุณครับ
เชิญมานิดนึงครับมานิดนึงอ่าครับ พร้อมครับพร้อมครับรอยยิ้มครับรอยยิ้มครับวันนี้เราจะทำหน้าตาที่มีความสุขครับโอ้ตอนนี้สวยงามมากครับทุกท่านยิ้มสวยงามมากครับ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากนะที่ได้ รับเชิญมาเป็นประธานด่วนๆเลยนะครับ ก็ต้องขอเรียน น้องธนาแล้วก็ความ พี่น้อง
แล้วก็คุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มา ร่วมงานตลอดเวลาของการแต่งงานลูกชายผมในวันนี้นะครับขอขอขอบคุณครับ เนี่ยวันนี้พูดน้อยนะปกติพูดนะจนมาถึงวันนี้
เกือบเกือบสี่ปีครับ
เอากับสี่ปีเราประทับใจอะไรที่สุดกับพี่
ผมชอบในความแมนของเขา
ความเลยนะ
ความแมนครับ
ความแมน
เขาเป็นคนที่ อ่าไม่แสดงออกแต่จะ ทำให้เรารู้สึกได้ว่า เขารักผมอ่ะ คือคือเป็นผู้หญิงที่ผมประทับใจเขา เขาเป็นผู้หญิงที่เดินกอดคอผู้ชาย
อ๋อ
ตอนที่เขาเดินกอดคอผมเลยชอบในความ
แมน
ความแมนความ smart ของเขาผมไม่ไม่เคยเห็น
เราไม่เคยเห็นครับหายากหายาก
เลย ใช่ครับ
อ๋อถูกใจอ่ะคำถามเดียวกันครับประตูครับประทับใจอะไรผู้ชายคนนี้ครับ
ภายนอกเขาอาจจะดูแบบเข้มดูขรึมใช่ไหมคะแต่ว่าเขาเป็นคนอ่อนโยนค่ะแล้วก็ตอนที่เราเครียดๆก็สามารถทำให้เรายิ้มได้ค่ะ
โอเคครับมาถึงเชียงรายแล้วก่อนที่จะ
ถึงเวลาที่ ผมจะ ผมจะขอมานะครับ ประธาน
อย่าไปหลอกเจ้าบ่าวนะจ๊ะเอ้าครั้งที่สามสองสองหนึ่งไป จะให้ใครจะให้ใครดีมาเลยมาให้ถามคนไหนให้คนไหนให้คนไหนโอ้โห จะเอาอะไรก็มีเลยเอาให้ใคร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 อ่ะยื่นให้คนนี้ใครคนไหนคนไหนเร็วเร็วเร็ว ให้ใครดี ให้คนไหนดี เอาเร็วเร็วคนไหนอ่ะคนไหนคนไหนยื่นเลยครับยื่นเลยยื่นเลยให้คนไหนโอ้ หมายสักขนาดนี้ครับผมเป็นถ้าผมเป็นสุภาพสตรีผมก็ไม่กล้าเดินออกมาหรอกเอายื่นเลยครับยื่นให้คนไหนอ่ะอ่ะอ่ะโอเค เอาเชิญบนเวทีนิดนึงครับผมใครได้รับช่อดอกไม้ครับเชิญหน่อยเชิญหน่อยเชิญหน่อยเอาขอไม้ให้หน่อยสุภาพสตรี โอ้โหแสดงว่า มือดอกไม้เราเลือกแล้วคนนี้ที่ แจ่มจรัสที่สุดแล้วอ่ะรับไม้นะครับ รายงานตัวนิดนึงครับชื่อเสียงเรียงนามบ้านอยู่ไหนเปิดว่า เป็นเพื่อนเจ้าสาวทำงานอยู่ที่ไหนอะไรยังไงครับ
เอ่อเป็นทำงานอยู่ที่โคราชค่ะ
ที่โคราชเป็นเพื่อนกันอ๋อ ในสายตาผู้ชายคนนี้เคยเห็นกันสักครั้งไหมหรือบ่อยไหมหรือยังไง
อ่าแฟนชมพู่เหรอคะเคยเห็นค่ะ
ใช่ ในมุมเราเขาเป็นผู้สร้างบรรยากาศเป็นอย่างดีท้ายสุดนี้ครับเดี๋ยวเราจะ
ตอนนี้เราได้พิธีงานเลี้ยงงานมงคลสมรสก็เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ก็เอาเสียงใส่ไม่ได้เหมือนเดิมครับ เพราะว่าติดติดกสิทธิ์พี่น้องเด้อ ฟังไว้ก่อนครับ เพลงเพิ่นที่เพิ่นไปร้องมื้อนี้ก็มันติดลิขสิทธิ์ครับขออนุญาตพี่น้อง ใส่คำบรรยายแทนนะครับเนาะ ตอนนี้ก็สาวเพชรกาเรากำลังมาอ่าเซลฟี่มาถ่ายรูปบนบริเวณสถานที่การจัดงานครับ ซึ่งคนจัดได้สวยงามอลังการนะครับ นางเอกนางเอกผมก็เลยว่าขอถ่ายรูปอยู่ตรงนี้นะครับ <laughs> กับพี่น้องฝากพี่น้องชมไปเรื่อยๆนะครับเด้อ
โอเค กันค่ะ mini heart ด้วยค่ะ เลิศมากพ่อ ซึ่ง ว่ากดปิดตรงไหน
ต้องเปลี่ยนลูกมันต้องเปลี่ยน
โอเค เดี๋ยวดูให้ก่อน คือนี่ยังไม่ได้ถ่ายแก้มเลย มองกล้องนู้นก่อนได้ไหม
ตอนนี้ก็เสร็จงาน มงคลสมรสงานแต่งงานเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางกลับนะครับตอนนี้คือบริเวณหน้าภัตตาคารเสียวเซี่ยว จังหวัดนครราชสีมาครับในบรรยากาศสวยงามครับ เป็นภัตตาคารคู่บ้านคู่เมืองนครราชสีมานะครับ ชื่อเสียงโด่งดัง และก็บริการดีเยี่ยมสะอาดสวยงามนะครับ ตรงนี้ครับ นะครับ ภัตตาคารเสียวเซี่ยวเห็นป้ายไหมครับภัตตาคารเสียวเซี่ยว